วิจารณ์ยับ ดราม่าร้อนแรงไฟ ลุกกลางวงการหมอลำลิเก เมื่อมีโพสต์หนึ่งออกมาแฉสนั่นโลกโซเชียล สาว หมอลำคนดังและพระเอกลิเกเจ้าประจำ ว่าทั้งคู่ วางแผนจัดพิธีผูกข้อไม้ข้อมือขอแต่งงานกัน พร้อมเชิญแขกผู้ใหญ่มาร่วมเป็นสักขีพยานในพิธี ข้อความในโพสต์ เขียนโจมตีอย่างเผ็ดร้อนว่า แค่เอาวันเกิดลูกมาบังหน้า แต่จริงๆ plan ไว้แล้วว่าวันนี้จะขอแต่งงาน เห็นแก่ตัวที่สุด ทันทีที่โพสต์ถูกแชร์ออกไป โลกโซเชียลก็ปั่นป่วน แฟนคลับ และชาวเน็ตต่างถล่มคอมเมนต์กันไม่ยั้ง บางคนถึงกับกล่าวว่า ของขวัญที่มอบให้ลูกคือผัวใหม่ค่ะ เจอคลิปหนึ่งโคตรสงสารลูก อยากกินบิงซูแต่ต้องรอให้ผู้กินก่อน เป็นแม่ที่เห็นแก่ตัวที่สุด ไม่มีความเป็นแม่เลยสักนิด คนแบบนี้ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี ชีวิตไม่เจริญหรอก สงสารเด็กสองคนจริงๆ แม่แบบนี้มีไว้ทำไม คิดมาดีแล้ว วันเกิดลูกบวกวันขอแต่ง จัดรอบเดียวจบ ฮ่าฮ่า กุหัวซะ วันอื่นก็มีตั้งเยอะ ถ้าจะขอแต่งจริงก็ควรให้ลูกไปอยู่กับพ่อ แล้วจัดให้ลูกแบบสมเกียรติ ชาวเน็ตจำนวนมากยังขุดพฤติกรรมเก่าๆ ของฝ่ายหญิงออกมาแฉต่อกันเป็นทอดๆ จนคำว่าอีบัวตม กลายเป็นวลีไวรัลสะเทือนวงการหมอลำในชั่วข้ามคืน เสียงของชาวเน็ตครั้งนี้ไม่ได้ดังเพราะดราม่า แต่มันดังเพราะหลายคนรู้สึกเจ็บแทนเด็กที่ต้องกลายเป็นคนไม่มีที่ยืนในวันที่ควรเป็นของเขา เมื่อความรักใหม่ของแม่กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่กว่าน้ำตาลูก เมื่อคำว่าแม่ที่ดีถูกตั้งคำถามเสียงแข็งจากทั้งคนในและนอกวงการ และเมื่อเพื่อนในวงการต่างนิ่งเงียบ เสียงที่ดังที่สุด จึงกลายเป็นเสียงของแฟนคลับที่พูดแทนเด็กสองคน เพราะในวันที่โลกออนไลน์ วิจารณ์ยับ ไม่ใช่เพราะคนเขาอยากแฉ แต่เพราะเขารู้ว่าความเงียบของเด็กต้องมีคนพูดแทน ขอบคุณแฟนคลับทุกคนจากใจ ที่ไม่ใช่แค่ดู แต่รู้สึก ที่ไม่ใช่แค่ผ่านตา แต่ออกมาพูดแทนเด็ก ทุกคอมเมนต์ ทุกเสียง ทุกความห่วงใย สะท้อนให้เห็นว่า สังคมนี้ยังไม่หมดคนที่แยกแยะผิดชอบชั่วดี ยังไม่หมดคนที่รู้ว่า ความรักของแม่ต้องไม่แลกด้วยน้ำตาลูก เสียงของพวกคุณคือพลัง ที่ทำให้เรื่องบางเรื่องไม่เงียบเหมือนที่เคยเป็น